รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น กินนี่พี่พาไป เฮ้ย
เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณชาญ
โอ้โฮ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญเชิญ
เราสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
โอ้โฮ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
นี่คือรายการ
ะ
กินนี่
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 พี่
พี่
พี่พา
พา
พาไ
ไป
ไป
รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับ
ป
ไปชมวิถีชาวบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นไม่ว่าจะใกล้จะไกลแค่ไหนเราก็จะพาท่านผู้ชมไปครับพบกับผมชาญชโนไทยครับ
เจนนิเฟอร์แอนโทนีค่ะ
และผมกะปิธีรยุทธสุขรางครับ
พี่กะปิครับ
ครับ
ให้ผมขับรถมาตั้งไกลเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันครับ
ผมอยากนั่งสบายๆ แล้วมีคุณขับแบบให้ผมนอนสบายๆบ้าง
โอ้โหคุณสบาย
เออ
แต่แต่ไม่ต้องตกใจ
เกินไปแล้ว
อะ สบายแล้ว
ผมจะพาคุณไปกินของอร่อยแน่นอน
อา
โอเคงั้นค่อยหยวนหยวนๆหน่อย
รับรองว่าไม่พลาดของอร่อย
ไปสิ
แต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดครับเราต้องไปดูช่วงเปิดหลาดก่อน
ครับ
ซึ่งผมจะบอกว่าช่วงเปิดหลาดของเราเนี่ยรอบนี้จะไม่เหมือนกับรอบที่เราแล้วมา
อา
ทำไมครับพี่
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมาก
อ๋อ
เพื่อเป็นการ save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่น เราไม่รู้เราจะไว้ใจใครได้บ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะพาไปเที่ยวเปิดหลาดแบบ New Normal
ได้เลยครับ
อยากรู้ใช่ไหมเป็นแบบไหนคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้เลยครับเป็นยังไง
ไปดูเลย
ไป
ช่วงเปิดตลาด ในช่วงเปิดตลาดวันนี้อย่างที่บี้กะปิได้บอกไว้นะครับ ว่าเราจะพาไปแบบ New Normal ซึ่งเราจะส่งทีมงานเพียงไม่กี่คนลงพื้นที่เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดมาแนะนำกัน
จะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น
โดยในสัปดาห์นี้เราจะพาไปที่ตลาดนัดหน้าเทศบาลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับ จะมีขึ้นเฉพาะวันอังคารเท่านั้น โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านรวมกันตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมง พอแดดร่มลมตกก็จะเริ่มมีผู้คนที่อยู่ละแวกนั้นออกมาจับจ่ายซื้อของกัน
จะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น
ที่เห็นเด่นๆเลยก็จะเป็นพวกอาหารของกินต่างๆนานา ซึ่งราคาไม่แพงแถมรสชาติก็ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ อันนี้ขอ confirm
จะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น
นอกจากนั้นยังมีผักสดผลไม้และของสดให้ได้เลือกซื้อกัน
กินนี่พี่พาไป จะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น
บรรยากาศของตลาดแห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตลาดเปิดโปร่งโล่งสบายไม่แออัด
กินนี่พี่พาไป
มีสินค้าที่หลากหลายเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญต้องบอกว่ายังมีวิถีชีวิตริมน้ำคลองบางใหญ่ของชาวจังหวัดนนทบุรีให้ได้เห็นกันอีกด้วยนะครับ
จะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่นจะไปโน่นจะไป
และย้ำกันอีกครั้งตลาดแห่งนี้จะมีแค่เฉพาะวันอังคารเท่านั้นหากใครที่สนใจก็มาได้ครับที่เทศบาลบางม่วงตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
จะไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น กินนี่พี่พาไป เฮ้ย กินนี่พี่พาไป เฮ้ย
ช่วงเปิดลิ้นสนับสนุนโดย Nature Taste บริษัทสยามออริจินอลฟู้ดจำกัด
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับหญิงสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการทำอาหารของย่านนทบุรีนี่เลยครับอย่าเสียเวลาเลยครับคุยกับเธอเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณยายปราณีครับผ
สวัสดีค่ะ
มนี่คือคุณยายปราณีคนนี้นี่เองครับ
ค่ะ
คุณยายครับ
ค่ะ
ผมเห็นมี ส่วนผสมกองอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ยคุณยายบอกผมอีกทีครับว่าจะทำแกงอะไรกัน
อ๋อ จะทำแกงบอนโบราณค่ะ
แกงบอนโบราณครับคุณผู้ชมแกงบอนต้องโบราณด้วยเหรอครับ
อืมโบราณค่ะโบราณ ค่ะเพราะ
ทำไมต้องโบราณขนาดนั้นครับ
ก็เพราะว่าสมัยใหม่นี่ เด็กสมัยใหม่เขากินไม่เป็นแล้วล่ะค่ะ มีแต่คนโบราณ คนเก่า ๆ น่ะค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันมันทำยากหรือว่ามันหายากหรือยังไงครับ
อืม ใช่ มันทำยากมากค่ะ
มันทำยากด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
เอ๊ะมันทำยากนี่ผมสงสัยว่าขั้นตอนมันจะเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เอาแล้วขั้นตอนเยอะด้วยคุณผู้ชมแต่งั้นช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างในส่วนผสมครับ
เยอะค่ะ ค่ะ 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 ขั้นแรกคือพริกแห้ง
ต้องมีพริกแห้งอืม
ค่ะ แช่น้ำ
ครับ
ให้ ให้ ให้แบบนุ่ม ๆ เราจะได้เอามาตำได้ง่าย ๆ ต่อมาก็จะใส่เกลือ
ใส่เกลือ
แล้วก็ตะไคร้
ครับ
ข่า
อ๋อมีข่านี่มีข่า
อา อา แล้วก็ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด
ใส่ลงไปตำ
ครับ
แล้วก็จะตามด้วยหอมกระเทียม
อ๋อ
แล้วก็กะปิ
ครับ
แล้วก็กระชาย
กระชาย
โขลกลงไปรวมกันให้ละเอียด
ครับ
พอละเอียดได้ที่แล้วก็ไปแกะปลามาโขลกน้ำแกง
แกะปลาอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลานิลค่ะ
ปลานิล
อ๋อ
อันนี้คือต้มมาแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นปลานิลต้มแล้วถูกไหมครับ
ต้มแล้วค่ะ
ต้มแล้ว
จะใช้ปลาอะไรก็ได้ไม่จำเป็น
อ๋อ จริงๆปลาอะไรก็ได้
ใช่ใช่โขลกน้ำแกงเพื่อให้มันข้น
ค่ะ อ๋อ
ให้มันข้นนะมัน
อ๋อก็คือให้เนื้อปลาไปไปผสมกับพวกเครื่องแกงมันจะข้นขึ้น
อ่า ก็จะ ใช่ ค่ะค่ะอันนี้ให้
อ๋อ
แต่คุณกะปิ
มันข้น
อันเนี้ย งงอันเนี้ยค่ะ ไม่รู้จักเลยจริง
ค่ะค่ะ
ฝรั่งไม่รู้จักครับคุณ
นี่
ๆอันเนี้ย
ยาย
นี่คือบอนค่ะที่เราจะมาแกงเนี่ยแหละค่ะ
คือบอน
นี่คือ
ค่ะ
บอน
บอนอ๋อ
แล้วต้นเขาเป็นยังไงคะ
ต้นสูงแล้วก็ใบเรียวรีค่ะ
ที่แบบต้นใหญ่ๆ
ไม่ใหญ่ค่ะคือต้นเท่านี้ลำแขนเราเนี่ยนะ
อ้าว อ้าว
อ้าวเหรอครับ
ต้นเขาเท่า
เขาจะ
คุณ
นี้แหละ
ขึ้นเป็นกอเขาจะขึ้นเป็น
กะปิ
เป็นกอเป็นกอ
กอเขาจะขึ้นเป็นกอ
อ๋
เป็นกออ่า
กอหนึ่งก็จะมี
อ
สามสี่กาอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่ะ
งิ่งออกมาอย่างนี้อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นึกออกไหมนั่นคือต้นบอนครับ
อ๋อ
ต้นบอน
ใบบอน
เป็นกอใช่
ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
เอแล้วใบบอนนี่เขามีความพิเศษในตัวเองยังไงครับ
คือถ้าถ้าเราทำไม่ดีก็จะคันแต่ตอนที่เราจะไปตัดนี่เราต้องบอก
ฮะ
ฮะ
ต้องบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คือบอนเนี่ยมันเป็นพืชที่มันขึ้นมาแล้วมันคันแต่เราต้องบอกเขาด้วยเหรอครับเราบอกเขายังไงฮะ
ใช่ ใช่ใช่ คือบอนจ๋าหวานไหมจ๊ะ
โอ้
บอนจ๋า
จ๋าหวาน
หวาน
หวาน
ไหม
ไหมจ๊ะ
ไหมจ๊ะเออคุณผู้
จ้า
หวานจ้า
ชม นี่
ก็คือเราเราจะไม่คัน
อ๋อ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังไม่จบ
ต้องบอนตอบมาว่าหวานจ้าป่ะครับ
ใช่
เราต้องตอบเอง
บอนตอบมาแล้วก็วิ่งเลยครับ
เราตอบเองถามเองตอบเอง
อ๋อ บอนจ๋า
เออ
หวานไหม
หวาน
ไม่จ้ะ
จ้า
ไหมจ๊ะ
อ่า
อ๋อหวานจ้า
จ้า
จ้า
เอ้คุณยายครับมันไม่ดูเป็นคนบ้าเลยเหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ยืนคุยกับต้นบอน
ก็คือว่าเราต้องคุยแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะก่อนที่เราจะไปตัดเป็นเคล็ดเป็น
มันเป็นเคสเหรอครับ
ก่อนที่เราจะตัด
เคล็ด
อ๋อ
เขาอ๋อ
อ่าก่อนที่เราจะตัดเขา
คุณขา question mark เต็มเลย
งง
เฮ้ย
งง
มาก
เรา
อ่า
เราคุยกับเขาแล้วแล้วเขาจะเขาจะไม่คันให้เราอย่างนี้เลยฮะ
ใช่
โอ้ย
แต่เราก็ต้องไปทำให้เราจะไปต้มก่อนที่เราจะแกงเราต้องไปต้มอีก
อืม
อ๋อก็คือพอคุยกับบอลบอลจ๋าหวานไหมจ๊ะพอตัด
อ่า
ค่ะ
ปอกเสร็จอ่าเราก็จะปอกเปลือกออก
ตัวขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ ปอกเปลือกออกเสร็จแล้วก็เอาเอาหั่นหั่นให้เป็นข้อๆแบบนี้
อ่า หั่นหั่นหน่อย หั่นให้เป็นใช่ใช่
อื
เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม
พอคำพอคำแล้วเอาไปต้ม
ม
อ๋อ
ต้มให้สุกอ่า
ต้องต้มให้สุก
จ้ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไปละลายน้ำแกงนี่
อืม
โอ้โหขั้นตอน
ตอนเยอะ
ขั้นตอน
แค่ขั้น
มาก
เยอะ
ตอนการตัดบอนเนี่ยบอน
ใช
อ่
่
จ้าหวานหน่อยไม่จ้านี้ก็แย่เลยนะครับ
า ใช่ขั้นตอนมันเยอะ
คุณยาย
อันเนี้ยเหมือนคล้ายๆแบบจากที่หนูดูอันนี้นะคะ เราเคยไปกินหยวกกล้วย
อ่า
อ่าหยวก
อ่า
หนูหยวกกล้วย
กล้วย
ใช่ไหมคล้ายๆไหมคะ
อ่าอ่า ไม่อีนี้
ที่คุณชาญไปตัดอะ
ใช่ครับผมว่ามันตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นต้นกล้วยด้วยซ้ำมันเนี่ยมัน
คล้ายไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
คล้ายๆกันมากเลยครับ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
คนละอย่าง
เอาละคุณผู้ชมคุณ
ไม่ใช่
เนี่ย
ยายแนะนำไปหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูการทำกันเลยครับไปครับ
อ่าอ่า ค่ะ
ค่ะ
อ่า นี่คือน้ำพริกที่เราปรุงเครื่องแกงนี้หมดทุกอย่างแล้วค่ะมันเป็นน้ำพริกแบบนี้ค่ะแล้วพอเรา
อ๋อ
อ๋อ
โขลกเสร็จเข้ากันได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาปลาเนี่ยมาโขลกใส่ค่ะ
ครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้น
ใช่ค่ะ
นี่
แล้วเราก็เอาไปละลายกับน้ำแกงแล้วก็ไปตั้งเตา
ครับ ตั้งเตาแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องไข่โอ้โหคุณผู้ชม
ใช่ เราก็จะปรุงรส
แค่เนี้ยก็หอมละ
แค่นี้
หอมแล้วนะครับ
ใช่และเนี่ยยังไม่ได้ใส่กระชายอ่า
ใช่ครับ
อืม
แล้วเราใส่กระชายลงไปอะไรนะ
คือ คือบอกเลยนะว่าแค่นี้เนี่ยกลิ่นนี้ก็ลอยไกลไปยันสิงห์บุรีแล้วนะครับไม่น่าเชื่อ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไกลไกลมากครับคุณผู้ชมไกลมากเอาละคุณผู้
จริงๆจริงๆหอมมาก
อ่าหอม
ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนในการปรุงใส่ในหม้อแล้วจะเป็นยังไงครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากใส่เครื่องแกงลงไปในหม้อแล้วก็เริ่มเดือดแบบนี้เราใส่อะไรต่อครับคุณยาย
ใส่ปลาอินทรีค่ะ
ปลาอินทรี
อ๋อปลาอินทรีนี่นี่
ใส่ปลาอินทรีเพื่อให้มันหอมกลิ่นปลาอินทร
ปลาอินทรีจะทำให้หอมขึ้นอ๋อโอ้ใส่แบบนี้เลยเหรอฮะ
ี ค่ะ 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 แล้วเดี๋ยวก็จะละลาย
โอ้แปลกจังพอใส่ปลาอินทรีให้หอมนี่เราต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนครับ
ไม่ก็แค่ให้ให้ปลานี่ละลายแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อพอเขาเริ่มละลายแล้วก็เดี๋ยวใส่อะไรต่อครับ
ก็ใส่บอนลงไปค่ะ
บอน
อ๋อนี่คุณผู้ชม
ค่ะบอน
เมื่อกี้นี้เราเห็นเป็นบอนแบบนี้ตอนแรกถูกไหมครับแต่ตอนนี้ครับผมเอียงให้ดูนิดนึงนะ
อ่า
อ่า
บอนเนี่ย
ค่ะ
ถูกเอาไปต้มแล้ว
ค่ะ
ทำไมเราต้องต้มครับคุณยาย
เพื่อป้องกันให้มันแน่นอน กลัว
กลัวอ๋อกลัวไม่
กลัวคัน
คัน
คงไม่อยากให้พูดคำว่าคันเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะคันจริง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
นอกจากเราไปคุยกับบอนให้เขาหวานแล้ว
อ่า อ่า
พอหวานปุ๊บเอามาต้มเขาจะได้ไม่ระคายเวลาเรากินเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่เวลาเรากินเข้าไป
เป็นคำพูดต้องห้าม
เป็นคำพูดต้องห้ามผมส่งให้
แล้วเออ จ้ะต้องขยำน้ำ
ดูดูคุณผู้ชมดูโอ้
อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้เราบีบน้ำออกก่อนเนาะ
บีบน้ำมาก่อน
อ่า
อ๋อ พอน้ำในหม้อก็เยอะค่อยๆใส่นะครับ
อ่า
นี่คือบอนที่ต้มแล้วเนาะ
อืม
ก็คือว่าต้องใส่หมดเลยป่ะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ใส่ตามจำนวนเครื่องแกงอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยายตามจำนวนถ้าหม้อเราใหญ่ก็ใส่เยอะ
จ้ะจ้ะ ใช่ใช่ต้องเครื่องแกงเยอะ
อ่า ถ้าหม้อเราเล็กก็ใส่ตามขนาดหม้อ
ตามเนาะจ้ะ
แล้วหนูใส่ผักอย่างอื่นผสมลงไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะไม่ใช่แกงบอนโอ้โหนี่ตอนนี้ในหม้อนะครับ
ใช่ อ่ะ
ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นแล้วก็เนื้อของบอนนะครับที่ผสมกันกับแบบเครื่องแกง
ใช่
อ่า
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเอ๊ะมีความคล้ายแกงส้มอยู่นิดๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
คล้ายคล้ายกัน
ใช่ไหมครับมีความคล้ายกันอยู่
อ่า
โอ้โหดูความข้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้
เราต้อง
ใส่อะไรครับนี่ใส่อะไรครับ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
อ่าใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ขนาดหม้อแกง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาอะไรครับ
น้ำส้มมะขามค่
น้ำมะขาม
น้ำส้มมะขามต้องเป็นส้มมะขามที่เป็นแบบอย่างนี้สำเร็จรูปมาเลยรวดเร็วง่ายดีไม่ต้องคั้นมือ
ะ
อืม
ใช้ง่ายสะดวก นี่ค่ะ
นี่ครับเราใส่เพิ่มส้มมะขามอีกเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวเขาขึ้นมา
โอ
โอ้โห
้
แหม
แล้วต้องต้มตะต้มนานไหมครับ
นานบอนนะต้มนาน
ต้มนานเลย
ต้องต้มให้นานนิดนึงเพื่อเนื้อบอนจะได้แบบเปื่อยให้ให้กิน
ให้ตัวให้เละอ่า
ค่ะ
ง่ายใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะเกลือ
เกลือ
เป็นเกลือเป็นเกลือเกลือป่นแบบนี้นะฮะ
ช้อนเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ่ามันไม่มีอะไร
นี่ครับเป็นเกลือ ได้ยินว่าถ้าใส่ปลาร้าด้วยจะเข้มข้นกว่านี้ถูกไหมครับถ้าเติมปลาร้าจะเข้มข้นกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
ตอนนี้ครับแกงที่ว่ามาตั้งอยู่ตรงหน้าเราแล
แห้ม
วอีกทีนะครับอันนี้ชื่อเมนูว่า
หิวเลย
แกงบอนโบราณค่ะ
แกงบอนโบราณแต่บอกเลยนะรสชาติไม่โบราณเลยนะ
อ๋อ
ได้เลย
เอาคุณยายชิมก่อนเลย
ขออนุญาตถอด
อ่า
คุณชาญชิมก่อนเลย
เฟซชิลก่อนนะครับ
ฉันแน่ใจนะ
คุณขออนุญาตใครครับเนี่ยคุณขอ
ขออนุญาตท่านผู้ชมครับ
อ่า อ่า
อ๋อ
พี่
กินกับโอ้โหดูความข้น
อ่า
โอ้โ
นะครับ
กินร้อนช้อนกลางนะครับทุกคน
ห
อ่า
นี่
ไม่ร้อนแล้วค่ะเย็น
อัน
อ่าขอเสียงเคี้ยวบอนกรอบๆ
อืม
ไงอร่อยป่ะ
ขอว่าบอนที่เห็นเมื่อกี้นะครับเวลาตอนจับอ่ะมันนิ่มนะพอเรากินจริงๆอ่ะมัน
อ่ะ
อ่า
นิ่มมากจริงครับ
นี่ผมเอาชิ้นใหญ่ครับ
เนะเนะเนะรอก่อน
โอ้โหต้องรอด้วยนี่ผมรับผมรับผมก่อน
ท้องมันร้องครอกครอกเดี๋ยวดูนี่
ของลองตุกกรอกครับ
อืม อืม
อะไรครับ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอะ
นี่เป็นรายการขี้ตกใจนี่ จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณลองดู
จริงเหรอ
นี่ แกงส้มปิวเลย
แกงส้มน้ำส้มกระเด็นเลยเหรอ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อ๋อ
เข้มข้นแล้วแบบถึงพริกแกงมากเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไง
อืมเฮ้ยคุณยาย มันมีทั้งรสเปรี้ยวกับหวาน
อ๋อ
หวาน
วิ่งคู่กันไปด้วยกันเลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชม
อ่าเปรี้ยวเค็มหวานนำ
คืออ่ะเปรี้ยวเค็มหวานคุณยายบอกแล้วว่ารสชาติเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อม
แล้วแล้วตอนปลายปลายนะครับจะมีกลิ่นของพริกแกงคาลิ้นอยู่เลยครับ
โอ้โห บอกเลยครับว่าสุดยอดมากครับนี่คือแกงบอนในตำนานจริงๆครับต้องขอขอบคุณคุณยายปราณีมากๆครับ
ขอบคุณค่
ครับ
นี
ะ
่
เนี่ยคุณคุณกะปิถ้าเนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วเราอยากทานอ่ะจะทำยังไงดีอ่ะ
ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่อคุณยายไว้ที่หน้าจอนี้เลยครับ
อ่านี่ ดีเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามกันนะครับผมผมกินต่อแล้ว
กินอย่างเดียวไม่ชวนคุณยายคนทำให้กิน
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
กินนี่พี่พาไป
อ่า
เฮ้ย กินนี่พี่พาไป เฮ้ย
คุณผู้ชมครับช่วงเปิดโลกวันนี้ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดแล้วรักษาหายแล้ววันนี้เขาจะมาเปิดประสบการณ์ให้เราได้รับรู้กันครับคุณผู้ชมครับไปดูกันเลยครับ
ช่วงเปิดโลก
ครับช่วงเปิดโลกนะครับพบกับผมชาญชโนไทยครับแล้วเราอยู่กับคนที่มีประสบการณ์ป่วยเป็นโควิดมาก่อนนะครับแต่เขาหายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเขาเป็นถึงผู้กำกับภาพของภาพยนตร์ไทยนะครับทั้งไทยและต่างประเทศหลายๆเรื่องอีกด้วยครับพบกับพี่หานครับสวัสดีครับพี่หาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ
เออเข้าเรื่องเลย
<laughs> คือพี่หานทราบได้ไงว่าเป็นป่วยเป็นโควิดครับแล้วอาการเป็นยังไงครับ
<laughs> เออ คือวันวันที่ติดโควิดเนี่ย คือพี่ติดจากน้องชายที่บ้านเนาะ
ติดจากน้องชาย
อ่าติดจากจากน้องที่บ้าน
แล้วน้องชายนี่ไปติดมาจากใครครับ
จากที่ทำงานคนที่ทำงาน
อ๋อ
เออคนที่ทำงานติดแล้วก็พี่ก็อยู่บ้านเดียวกัน
เราอยู่บ้านเดียวกันด้วย
เอออยู่บ้านเดียวกันถึงจะอยู่คนละชั้นก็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 มีโอกาสติด
อ๋อ ครับ
อยู่แล้วซึ่งซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
เออเพียงแต่ว่าน้องพอน้องน้องชายเนี่ยตอนแรกไม่รู้ คนที่ทำงานไปตรวจโควิด
อ่าครับ
ก็รู้ว่าติดพอติดปุ๊บน้องชายก็กักตัวอยู่ที่บ้านพอกักตัวที่บ้านพี่ก็ต้องโดนหางเลขไปด้วย
ครับ อ่า อืมพี่ก็ต้องกักตัวไปด้วย
ไม่ใช่ครับ <laughs> พี่ก็ต้องโดนไปด้วย
อ๋อ
โดนติดโควิดไปด้วยเออพอตัวติดปุ๊บก็รู้สึกว่าวันที่วันที่ติดเนี่ย
อ๋อ
วันที่มีอาการนะคือมันจะพักตัวเนี่ยพี่รู้สึกว่า
ครับ
ตั้งแต่เริ่มติดเนี่ย ฟักตัวประมาณห้าวัน
ห้าวันเองเหรอครับตอนนั้น
อืมห้าวัน
อืมไวมากครับ
รู้สึกรู้ว่าห้าห้าวันใช่ห้าวัน หลังจากที่ที่รู้ว่าติดจากน้องชายเนี่ยห้าวัน
ครับ
พอวันที่ห้าเนี่ยเรารู้เลยว่ามันตื่นเช้ามาเนี่ยมันรู้สึกปวดหัว
ปวดหัวเลย
เออปวดหัวแล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัว
ครับ
เออรู้สึกมัน ไม่ปกติละ
อ่า
ก็เลยคิดว่าไปตรวจดีกว่า ก็ไปตรวจก็ไปไดอินตรวจที่โรงพยาบาล
ครับแล้วหลังจากที่เราตรวจนี้เรานอนที่โรงพยาบาลเลยไหมครับ
เอาไม่ไม่พอพอตรวจเสร็จก็ต้องพอตรวจปุ๊บเนี่ยแย่ปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะรู้
อ๋อรอผลตรวจที่บ้านกลับมารอผลตรวจที่บ้านอีก
อ่ากลับแล้วกลับเสร็จแล้วก็ปุ๊บก็กลับบ้านเลย ไม่ได้ไปไหนอีกแล้วกลับกลับบ้านก็อยู่อยู่บ้านละ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ตอนเช้ามาประมาณสักแปดเก้าโมงก็โรงพยาบาลโทรมาบอกว่า อ่าผลตรวจเป็น positive นะ
อ่า
เราก็
พูดง่ายๆคือผลตรวจเป็นบวกคือติดโควิด
อ่าติดโควิด
อืมวินาทีแรกที่พี่ติดโควิดเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่า เราจะต้อง <laughs> ต้องไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว สิบสี่วันตอนนั้นก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงจะต้อง
เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์
อ่าเรา
คนรอบข้างเราก็มีประสบการณ์
ใช่ทีนี้ก็เลยโทรไปถามหมอ เอ่อก็ก็ว่าจะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
อืม
หมอบอกว่าเอาเสื้อผ้าสิบให้ครบสิบสี่วันนะเพราะที่นู่นจะไม่ไม่มีการซักไม่มีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เครื่องอุปกรณ์ที่ใช้ส่วนตัวก็ก็เตรียมมาให้ครบเลยเออก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆก็รถโรงพยาบาลก็มารับ
อืม แล้วการใช้ชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงครับแล้วก็การกินอยู่โรงของเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า เอ่อ
ในแต่ละวันเนี่ยครับพี่
เข้าไปในโรงพยาบาลสิ่งแรกที่ต้องไปถึงก็คือ เอ็กซเรย์ปอดก่อนเลย
เอ็กซเรย์ปอด
สิ่งที่ ต้องทำในโรงพยาบาลก็คือว่าเราเราต้องอยู่ในห้องคนเดียว
อ่าครับ
ตอนแรกวันสองวันแรกก็หมอจะดูอาการก่อนว่าเราเป็นไงบ้างเขาจะ
ครับ
ดูจากเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยก็ลองดูว่ามันมันจะมีอะไรมีลงปอดไหม
อืม
รู้สึกมันมีลงปอดอะไรเงี้ยเขาก็เลยเริ่มให้ยา
ครับ
ฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่น
แล้วอาหารการกินนะครับพี่เป็นยังไงครับ
ก็โรงพยาบาลเขาก็จัดมาให้สามมื้ออยู่แล้ว
สามมื้ออยู่แล้วก็คือกินปกติกินยาปกติหลังอาหาร
เออ กินปกติ ใช่เขากินยา กินยาปกติไปแรกก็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 เป็นยาแก้แก้เสพที่ที่เราเป็นมาก่อน
ครับ
อ่าทีนี้หลังจากนั้นไปก็วันสองวันสองวันก็ไม่ต้องกินละก็เป็นยาที่จะเกี่ยวกับโควิดอย่างเดียวเลย
แล้วพี่อยู่ในโรงพยาบาลนี่กี่วันครับพี่
อืม สิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดวันเต็ม
แล้ววันไหนที่รู้สึกว่าอาการนี้มันดีขึ้นบ้างครับ
อาทิตย์แรกนี่ทรมานมากเลย
อาทิตย์แรกคือการทรมาน
โอ้โหแบบเครื่องของพี่มันลงปอด มันลงปอดแล้วมันก็รู้สึกทำให้ไข้ไม่ลด
อืม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามแปดสามเก้าอย่างเงี้ยประมาณห้าวันหกวันมั้ง
ถึงจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ถึงจะเริ่มลด
อืม
เออ ประมาณวันที่ วันที่สิบ เนี่ยไม่มีไข้ละ
อ๋อมันก็แบบ
เพราะว่าโดนโดน
โดนเจาะหมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห โดนจอเลยมือ โอ้ไปพึ่งสักสองวันปุ๊บก็คนหมอก็เจาะเลือดละ
<laughs> อืม
ไอ้เจาะ ไว้สำหรับให้ยา ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาฆ่าโควิดอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ฉีดทั้งฉีดทั้งกินทั้งเจาะเลือดไปตรวจโอ้โหแผลนี่
งั้นกินโอ้โห เจาะเลือดตรวจทุกวันเลยใช่ไหมครับ
เออโดนนี่เป็นช้ำอ่ะ ตอนแรกนึกว่าพอสิบสี่ครบสิบสี่วันแล้วบอกคุณหมอบอกว่าของคุณเคสเคสของคุณเนี่ยต้องอยู่ต่อถึง
สิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดวันเพราะว่าต้องต้องต้องกินยาเชื้อตัวเนี้ยให้ให้มันครบโดส
ต้องรอดูอาการก่อน
อ่า
อืมให้มันหมดไปก่อนถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้
ก็เลย ใช่ต้องให้มั่นใจว่าว่าว่าจะไม่ไปแพร่เชื้อ
อืม ไปเพให้คนอื่น
ให้คนอื่นอีกใช่
อืมแล้วหลังจากที่พี่หายจากโควิดอะได้มีการฉีดวัคซีนไหมครับพี่
คือคือคนที่เป็นโควิดเนี่ย
ครับ
หายหายไปแล้วเนี่ยคือคือต้องต้องเข้าใจว่า
ครับ
เอ่อหลังจากสิบเจ็ดวันออกไปแล้วเนี่ย
อ่า
คุณจะไม่มีเชื้อไปแพร่ใครละแต่ว่าจะต้อง
ต้องต้องให้แน่ใจก่อน
ไม่มีเชื้อแน่ๆ
อ่าครับ
ถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วจะไม่มีเชื้อแน่ๆของพี่มีสิบเจ็ดวันเนี่ยจะไม่มีเชื้อแน่แต่หมอให้อยู่กักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วัน
ครับ อ๋อคือออกจากโรงพยาบาลสิบเจ็ดวันแล้ว
ใช่ต้องกักตัวอีกสิบสี่วัน
ต้องออกมากักตัวในบ้านอีกสิบสี่วัน
ใช่ไม่ต้องออกไปไหน
แล้วถึง อ่าครับพอหลังจากสิบสี่วันแล้วยังไงต่อครับ
อ่า หลังจากเอาสิบสี่วันแล้วก็ก็ปกติละทีนี้ก็คุณหมอก็นัดอีกทีก็คือวันวันที่สี่มิถุนายนไปติดตามอาการ
ก็ปกติ คือ ก็คือนัดไปดูอาการแล้วก็ไปฉีดวัคซีน
เอาฉีดวัคซีนยังไม่ต้อง
อ่ะยังไม่ต้อง
เพราะว่าร่างกายเรามีแอนติบอดีอยู่แล้ว
อ่าครับ
ต้องต้องพ้นสามเดือนไปแล้วถึงจะฉีดได้
อ๋อต้องพ้นสามเดือนไปแล้วถึงจะฉีดวัคซีนได้
ใช่ใช่
อืม
คือร่างกายเราจะมีแอนติบอดีเอ่อประมาณสามถึงหกเดือน
ครับ
เอ่อหลังจากนั้นไปก็มันก็จะลดละ เราก็ต้องไปไปฉีดหลังจากสามเดือนไปแล้ว
อ๋อ แล้วมีเอฟเฟกต์หลังจากที่เราเป็นโควิดไหมครับแบบอาการของเราแบบอย่างเช่นหายใจลำบากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเหนื่อยกว่าเดิมอะไรมีบ้างไหมครับหรือเราก็ปกติของเราแบบนี้
เอ่อคือตอนนี้เราเรากำลังอยู่ในขั้นฟื้นฟู
อ๋อตอนนี้เราอยู่ขั้นฟื้นฟู
อ่าขั้นฟื้นฟูร่างกายเพราะว่าโควิดทำให้น้ำหนักพี่หายประมาณหกกิโล
จากเท่าไหร่ครับพี่
จากเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เหลือเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้โหซูบเลยนะครับพี่
<laughs> เขาเรียกแต่เป็นนักมวยเนี่ยก็คงคงจะแบบวืด <laughs> ต้องรีด
ซูบแบบซูบ แบบตัวลีนเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็คือก็คือน้ำหนักลดลงนี่คือเอฟเฟกต์ของมันใช่ไหมครับแต่ก็ยังหายใจปกติ
ลดลง ใช่ใช่ ปกติปกติ
ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่เหนื่อย
เออไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเพียงแต่ว่าร่างกายเราพอมันพอมันแฟบลงไป
อืม ครับ
กล้ามเนื้อต่างๆมันก็
ก็แบบเล็กลง
ก็ก็เล็กลงอ่าอย่างนี้ก็ต้องตอนนี้ก็ก็อยู่ในขั้นฟื้นฟูใช่
ครับ กำลังฟื้นฟูอืมทั้งนี้นะครับผมอยากให้พี่แนะนำคนที่กำลังป่วยเป็นโรคโควิดหน่อยครับว่าต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงครับพี่พูดคุยกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
อืม เอ่อสำหรับคนที่ ติดโควิดเนี่ยไม่ต้องไม่ คือจิตใจต้องต้องแข็งแรงนะครับเพราะว่าเราอยู่คนเดียวอยู่ในโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วอยู่อยู่กักตัวอยู่ในในบ้านหรือโรงพยาบาลสนามหรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างสมมติผมอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย สิ่งที่ผมทำเช้าเย็น ก่อนนอนก็คือผมเดิน คล้ายๆกับเดินจงกรมฮะก็ไม่ถึงกับเดินจงกรมหรอกเพียงแต่ว่าเราเดิน เดินเดินเพื่อทำสมาธิเพื่อให้ให้ร่างกายเราไม่จิตไม่ฟุ้งซ่าน
อืม ครับ
ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าว่าเราจะเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
อ่า เราต้องคิดบวกไว้ก่อน
คิดบวกไว้ก่อนคิดแค่ว่าเอออ่าตอนนี้เรากำลังอ่า
ใช่ เดี๋ยวเราก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้
ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเองแล้วก็แล้วมันก็จะผ่านไปจริงๆ
อืม
คุณจะต้องเป็นคน ที่ระมัดระวังตัวเองหน่อยนะครับถึงจะอยู่บ้านเดียวกันนะครับโอกาสเสี่ยงสูงเนี่ยถึงจะอยู่ห่างกัน
อืม
ก็มีโอกาส
เพราะ
เพราะฉะนั้นต้องสวมแมส
อืมสวมแมส
อยู่ในบ้านต้องสวมแมสเลย
สวมแมสล้างมือทุกครั้งอืม
เป็นสำคัญคือสวมแมส
สวมแมสใช่ครับต้องสวมแมสตลอด
ต้องสวมแมสนะอยู่อยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ยต้องสวมแมสไม่ว่าจะเป็น อยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตามอย่างสมมติพี่ก่อนวันที่ติดเนี่ยพี่รู้ตัวเลยน้องเดินผ่านปุ๊บ เราห่างกันประมาณสักประมาณสักวากว่าๆนี่นะ
ว่าเดี๋ยว
มาแล้ว
อืม
ไม่ได้สวมแมสด้วยตอนนั้นไม่ได้สวมแมสเพราะคิดว่าไม่
ไม่ได้เป็นอะไร
คิดว่าคงไม่คงไม่ได้มีอะไรอืมแต่มันมาแล้ว
อืม ใช่ครับอันนี้ก็อย่าอย่าประมาทนะทุกคนนะครับ
<laughs> อ่าอย่าประมาทนะครับทุกคน
ใช่ ต้องขอขอบคุณพี่หานมากเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังเพื่อป้องกันตัวเองและสังคมภายนอกด้วยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
เดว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 
นี่ นี่
พี่พี่ทำอะไรครับ
นี่
เดวเดวเดวอะไรครับ
นี่
ทำอะไรครับ
ก็เราไปกินแกงบอนกันมาผมก็พยายามลิงก์ให้เข้ากับเจมส์บอนด์ไง
อุ๊
มันไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ย
เจมส์บอนด์กินแกงบอน
ไปดีกว่า
เฮ้ยมานี่ก่อน
โอ๊ย
เป็นยังไงครับประสบการณ์การรับประทานแกงบอนของทั้งสองท่าน
อา
อ๋อ
จากใจคนไม่กินผักรู้สึกยังไงเลย
จากใจคนไม่กินผักนะครับครั้งแรกเรารู้สึกแบบมันขมๆแต่พอได้กินแล้วอ่ะมันก็มันกินได้นะมันลื่นคอนะ
เออ แต่มันก็มี texture ไง
ใช่มันลื่นคอ
เออ ๆ
แล้วพี่จินนี่อะไรครับ
โอ้ ตกใจเลย
ตกใจเลย
ไม่รู้จักแม้กระทั่ง อะไรนะ ต้นบอน
ต้นบอน
อืม
ใช่ไหม แล้วคุณเปิดภาพให้เราดู เฮ้ย มันไม่ใช่อะ
กำลังจะบอกว่านี่เป็นความรู้ใหม่
ใหม่เลย ใหม่เลย แล้วพอกินเข้าไปแล้วก็ โอ้โฮ ว้
เฟี้ยว
ว้าว
าว
ฟ้าว
เลย
ผมบอกแล้วว่ารายการของเราเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวเพราะว่าหาของแปลกๆหาของยากๆเป็นของ local แท้ๆ
โอ้ ใช
ใช่ครับ
มาให้ได้ดูกันเห็นไหม่คุณชาญจริงไหมครับ
่ ใช
จริงครับผม พี่กะปิครับผมขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้นะครับที่พี่ห่านพูดไปครับผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างสบายใจมากเลยนะพี่
อืม
ที่พวกเรายังมีวิธีแบบป้องกันโควิดอยู่นะครับ
เออถูกต้อง
ใช่นะแล้วพี่จินนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โฮ ต้อง พวกเราตอนนี้นะต้องร่วมมือร่วมใจ
ใช่ ใช่ครับ
ไปด้วยกัน และในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ
อืม
อืมพี่กะปิเหรอครับ
อืม
ผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วโควิดอยู่รอบตัวเราถ้าคุณไม่ระวังตัวคุณก็อาจติดเชื้อ
ใช่ครับและอย่าลืมนะครับ ไม่ประมาทกาดอย่าตกสวมแมสทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือตลอดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับทุกๆวันอาทิตย์ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงนะครับ ทางททบห้า รายการกินนี่พี่พาไปพวกเราสามคนนะครับขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต๋ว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 
สวัสดีค่ะ
แตวแต
แต๋วแต๋
โอ้โ
วแตวแตวแต
วแต๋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 วเอา
ฮ
วแตว
ด้วยสิครับแต๋วแต๋วแต๋ว
นี่
แตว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 
แต๋วแต๋วเอาสิครับเอาสิครับแต๋วแต๋ว
คุณ
แตวแตว
เอาสิครับแต๋ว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 
ฉันไม่ขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
ไปนั่นจะไปโน่นจะไปนี่จะไปนี่จะไปนั่น โอ้โห กินนี่พี่พาไป เฮ้ย